สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ ภารกิจที่เกมเขาให้มาเฉพาะช่วงนี้นะครับ เป็น quest พิเศษ แต่ก่อนอื่นผมให้มาดูบอร์ดเกมทอยลูกเต๋านะครับ ใช้ใบเมเปิลที่เราได้จาก ในการทำ Limited Quest quest จำกัดที่เราทำได้ เอามาใช้ในการทอยลูกเต๋า เพื่อรับของรางวัลตามแต้มที่เราได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ น่าจะเป็น quest อย่างที่เคยบ่นๆว่า เราน่าจะเจอ quest ที่ ได้ตัวละคร mage ขึ้นมา อ่า เป็นอย่างนั้นจริงด้วยนี่ ขึ้นมาเป็น mage อีกคนนึงนะ ไม่แน่ว่า จะต้องทำอะไรยังไงเดี๋ยว ผมจะลองทำ quest นี้ดูนะ แล้วดำเนินเรื่องไปจนจบ นี่ พ่อหนุ่มพอง ใส่ชุด ทหารเข้มเลย โอ้ หลายวันด้วย ต้องทำต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะ ทำยังไง มาที่เมืองเซเวียประเทศ สเปนเมืองหลวงเขา ไปที่โรงแรมกันนะครับ อ่า ขึ้น quest เลย จัดการโจรสลัดเหรอ ก็รู้สิ คาตาลิน่า หยุดอยู่ที่เมือง คนของคาตาลิน่าหยุดอยู่ที่เมืองเซเวียอ่า อ่า ว่าไง อันนี้ลูกน้องเขานี่นะ เอเมริโอ โอ้ ฉันไม่สามารถช่วย เลยได้เลย แต่ว่ารู้สึก จะต้อง สบายๆอยู่แถวนี้จนกระทั่งเรา ต้องคุยกันที่นี่นะกัปตัน อ่า ลูกน้องเขาอีกคนหนึ่ง อันเดรส เพลล่าล่ะ พวกเราควรจะออกจากที่นี่โดยเร็ว ซึ่ง เรา จะต้องไปนะ ไม่รู้ว่า เราก็ มาที่นี่เพื่อ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรนะ อย่างไรก็ตามแคทเธอรีน่ายัง อยู่ในห้วงความคิดของหล่อน <laughs> อย่างลึกเลย โดยที่ทั้งสองคน คุยกันนี่ต่อหน้าเธอก็ยังไม่สนใจเลย อ่าแคทเธอรีน่าว่าไง มันได้เวลาแล้วเหรอเนี่ย เมื่อเราได้พบ กับ เฮอร์แนนเหรอใครคือเฮอร์แนน คาตาลีน่าฟังฉันอยู่หรือเปล่า <laughs> ลูกน้องก็บอก เออนิ่งเลย อ้าวเจ้าของโรงแรมว่ายังไงคาตาลีน่า เสียงฟังเหมือนชื่อที่คุ้นเคยเหมือนกับใครนะ ชอนันเหรอ ส่ง เสียงเพื่อดึงดูดคนสนใจที่ผ่านมา เล่นดนตรีมั้งอะ ชอนัน เบาเสียงลงหน่อยอ๋อเขาเขาชื่อชอนัน เล่นเสียงดนตรี <laughs> เสียงดังเกิน แล้วดูเหมือน จะไป การมีการรวมตัวอีกครั้งนะ กลับมา ควบคุมคำสั่งด้วยเพื่อนเก่าของคุณ แอมเลยอะไรใครเนี่ย ชอนัน ยังจำได้ถึงโจรสลัด ม็อบอัพเหรอ ซึ่งแข่งกับพวกเราว่า เมื่อเรา เข้าไปที่ ศูนย์ อะคาเดมี่ ศูนย์ความรู้เหรอ พวกเราจะนำสิ่งนั้นออกมาได้ทันทีทันใดไหมล่ะ แน่นอนฉันยังจำได้เลย ฉันไม่เคยลืม การแข่งขันที่เริ่มกับ เริ่มกันนั้น อ่า ฉันคิดว่า พูดถึงคาเทลีน่านะ ความต้องการของคาเทลีน่า จะต้องออกเรือ โดยมีไฟเหรอ <laughs> แข่งขันไพเรตม็อบอัพเหรอ นั่นเป็นการ แข่งแข่งขันที่เริ่ม จากที่ไหนกันเนี่ย ถูกต้อง นั่นมันเป็น เริ่มกันแล้วหรือยังเนี่ย คาทาลีน่ากลับไปในห้วงความคิดของเธออีกครั้ง <laughs> คนคิด เอ้า โอ้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยอ๋อ แล้วคุยนะไม่มีอะไรอ่า ต้องไปที่ปราสาทในเมืองเซอร์เวียครับ ได้ในช่วงเวลานั้นแคทเธอรีนาก็ มาที่ ศูนย์การเรียนด้าน เรือนะ Naval Academy อ่าคนนี้ชื่อฮันนัน นี่ไงเฮอร์นัน ชาเวส ผู้บังคับบัญชา commander นะ รายงานหน้าที่ โอ้ โรเบโตเอลิควิลนี่ที่เราเคย เจอตอนที่ช่วยกับ ชูเอา สู้ผู้ร้าย มาได้ตามนี้เลยชาเวส ฉันก็รู้สึกประหลาดใจว่า หน่วยของคุณเนี่ย ได้ทำหน้าที่ตอนตอนนี้ อยู่เนี่ยเป็นยังไง อ๋อ ในตามคำสั่งแล้วมันเหมือนกับไม่มีอะไร ที่จะสลักสำคัญที่จะรายงานนะ ดีมาก แต่ฉันเชื่อว่ายังมีปัญหาอยู่นะ อะปัญหาอะไรเหรอ เอ๊ะ อะแฮมเลย สามชั่วโมงต่อมา เมื่อ เอสเนืองกองเรือเขาคุยกันเรียบร้อยนะคิดว่าอย่างนั้น โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงดังเลย ตอนนี้สถานการณ์กองเรือของสเปน ดีที่สุดในโลกเลยพูดถึงแต่ว่ามีปัญหาวิกฤตอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นณปัจจุบันของกองเรือ มี ใครที่จะ บอกฉันได้บ้างว่ามันเป็นอะไร อ๋อคาเด็ตอ่านี่ก็จะเป็น ชื่อเรียกไอ้ พวกทหารเรือนะเราใช้ชื่อเฉพาะว่าคาเด็ต มองตากันแล้วก็ ไม่มีคำตอบออกมาไม่สามารถบอกคำตอบได้ อ่าแคทเธอรีนาก็อยู่ใน กลุ่มนี้นะ เดี๋ยวคงได้เวลาแล้ว ลูกน้องแคทเธอรีนาว่า ไม่มีใครตอบคำถามเลยเหรอ ท่านพระราชาก็คงจะผิดหวัง ในจัว ทหารเรือของพวกเจ้านะ โอ้แมน <laughs> แย่เลยทำไงเนี่ย อ่ามีคนนึงโผล่มา เฮอนั่นนี่แหละจะเป็นเมทที่เราจะต้องเอาให้ได้นะ พอลล่า สงบก่อน ฟัง หัวหน้านั่นพูดก่อนตอนนี้ ชายหาดของเมืองเซเวียนี่ มันช่างงดงามเลยนะเนี่ย แต่ ในความ สงบสุขกำลังจะล่มสลายโดยพวกโจรสลัด คนซึ่ง อยู่ในสถานที่ที่คิดว่าเป็นของที่นี่อ๋อ เราเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องเริ่ม Pirate Mop Up สำหรับสัปดาห์นี้ และคิดว่า นี่จะเป็นบททดสอบ ของการ contest แข่งขันกัน ฉันจะให้รางวัลสำหรับทีมที่ สามารถจัดการโจรสลัดได้มากที่สุด โดยแบ่งเป็นสอง สองทีมนะ เอาละก็ก็ไป ให้มันได้ ทางกัน ถูกทางกัน นี่จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิด อ๋อ น่าจะหมายความว่า Pirate Mop Up นั่นมันจะหมายความว่า กิจกรรม ล่าโจรสลัดต่อสู้กับโจรสลัดนะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วก็ได้การรวบรวม กันใหม่ คาเทลีน่าก็ มีทีมขึ้นมา ตั้งชื่อว่าเป็น เอลมิโล ชานัน เออ <laughs> ก็ต้องแบ่งเป็นสองคน สองทีม ก็เป็นลูกน้องเขาอีกคนเนาะ อ่า คิดถึงความ ที่มีชื่อเสียงของพี่สาว ของกัปตัน มิเชล เอเลนโซหรือเปล่า คาเทลีน่าก็ว่า ใครที่ไม่สำคัญในเวลานี้เลยนะเนี่ย แต่มันมีสิ่งหนึ่งซึ่งพวกเราควรจะให้ความสนใจ นั่นก็คือจัดการ โจรสลัดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อ่าคุณก็เอาจริงเอาจังแล้วก็ อย่างที่เขาพูดกันเลยนะ อะไรนะ เออ ฉันไม่น่าจะมาเสียเวลาอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย เอาละ เราต้องไปจัดการเรือโจรสลัดห้าลำในสัปดาห์นี้ นี่จะเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เราจะต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยเลย อะไรนะ คิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย คุณก็ไม่เคยพูดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้กับทหารนี่นะ เอาละ เริ่มเลย เออ อย่างไรก็ตามเฮอร์เนน โอเบอรอน ส่วน หัว ส่วนร่วมที่มีส่วนร่วม ก็ปรากฏตัวขึ้นเนาะ กับทีมแอนเดส เพล่า เออ อันนี้ก็ ลูกน้องของคาทาลีน่าอีกคนหนึ่ง คิดหรือเปล่าว่า สิ่งที่ท่านนายพลท่านพูดเนี่ย มันเหมือนกับผิดหวังหรือเปล่า การ ตามล่าโจรสลัดแข่งขันกันเนี่ย จะดีไหมเนี่ย เฮอร์แนนก็พูดว่า แต่ว่าท่านนายพลเขา พูดถึงนะเกี่ยวกับ จำนวนโจรสลัดที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยเยอะแยะเลย หน้าที่ของพวกเราก็คือทำตามคำสั่งเหมือนกับ เรา ทำหน้าที่เป็นทหารนะ เอาละ ดำเนินการจัดการต่อไปเลย ฉันจะควบคุมคำสั่งและก็ คอยดูประสิทธิภาพการต่อสู้ เท่าที่คุณทำอยู่นะ จุดๆๆเลย <laughs> เฮ้ฮานันฟังฉันอยู่หรือเปล่า <laughs> ฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะสามารถรับข้อเสนออย่างนั้นนะ เออสิ ต่อไปเราต้องไปที่ท่าเรือเมือง เซอร์เวียนะครับ พอเรามาถึงท่าเรือปั๊บก็มีฉากสนทนานะครับ ชานัน คุณโอเคหรือเปล่าเรียบร้อยไหมอ่า ก็ลูกน้องเขานะ เอมิลิโอชานัน อ๋อผมเรียบร้อยดีครับแต่ว่า พวกเราต้อง อย่างน้อยต้องจัดการห้าลำเลยเหรอครับ อย่างน้อยห้าลำ ไม่มีต่ำกว่านั้นนะ <laughs> โอ้ กลายเป็นงานยากสำหรับสัปดาห์นี้เลยนะ ถูกต้องแล้วล่ะ เรารีบออกเดินทางตอนนี้เลย
Oh, are you setting sail?
ครับ ดู quest นะครับ ชนะเรือโจรสลัด โอเค อย่างน้อยห้าลำ ตามที่คาเทลีนาพูดนะครับ